ครับผมยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจตครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
เอ่อยอดธนพัฒน์ยอดอนนัยครับแล้วก็ ยอดเสกสรรเยอะ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
เก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสี่โล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือได้เข่าได้ครับ
แล้วอย่างวันนี้มาเจอรุ่นพี่นะเฉียบขาด เคยเจอกันยัง
ไม่
ยังไม่เคยเจอกันเลยอันนี้คือไฟต์แรก
อะไร
และได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เข้ามาปะ
ดูอยู่
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เอ่อมวยเข่าครับมวยหมัด ไปยาวยางเดินแทง
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เรื่อยๆครับผมตามสไตล์ครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะค่อยๆดูอาวุธเขาไปด้วยแล้วค่อยแก้ไขตรงนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
ที่รังสิตที่นี่วันนั้นเราเจอกับ
เป็นนิรันดร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับชนะครับ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกก็คือแต่วันนี้มาต่อยร้อยสามสิบสี่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกเหรออืมคิดว่าเวทนี้เป็นไงสบายสบายไหม
ก็สบายอยู่ครับ
อืมใหญ่ไปบ้างสำหรับเรา
ก็พอดีครับต่อยได้ครับแล้วก็ต่อยได้หมดครับ
อืมร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมปะทะกับพี่ก็เลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เอ่อ จำไม่ได้ครับแต่ถ้ากรุงเทพก็
หลักร้อย ถึงร้อยยัง
อืม
ได้เนาะ
อืม
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผมก็ผมยอดอีสานรถไฟไตเกียรตินะครับผมก็ ลูกหลานชาวศรีสะเกษก็ จะเอาชัยชนะไปฝากครับผมสงกรานต์นี้ครับผมก็ ก็เชียร์รอชมได้เลยนะครับผมก็เต็มที่แน่นอนครับแพ้ชนะก็ค่อยว่ากันครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม